สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอ แกงเขียวหวานไก่กินค่ะขนมจีนค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ เมนูนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ มีพริกจินดา มีน้ำตาลทราย มีพริก แกงเผ็ด มีมะเขือเปราะ แล้วก็ตามด้วย พริกแกงเขียวหวานน้ำกะทิของเราค่ะ และก็ใบโหระพาค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อไก่ค่ะนะคะ ตามด้วยมะเขือค่ะ เราจะหั่นแช่กับน้ำเกลือนะคะ มะเขือเราจะได้ไม่ดำค่ะ ตามด้วยค้างกระทะให้ร้อนเทน้ำกะทิลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะรอนะคะ ให้น้ำกะทิของเราแตกมันก่อนนะคะ หรือว่าให้ ร้อนก่อนนะคะ ตามด้วยเราก็จะโคลนโคลนโคลนนะคะ พอน้ำกะทิของเรานะคะ ร้อนแล้วนะคะ ร้อนแล้วก็แตกมันแล้ว แล้วก็โคลนโคลนตามด้วยใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปก่อนนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็เราก็จะคนนะคะ ให้นะให้พริกแกงเขียวหวานของเราแตกนะคะ เราก็คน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 ไปเรื่อยๆค่ะนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่นะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ถ้าเราใส่พริกแกงเผ็ดเพิ่มสีสันแล้วก็มีรสชาติเผ็ดค่ะ เวลาแกงเขียวหวานจะได้อร่อยอร่อยค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ หลังจากใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคนโคนโคนนะคะ หรือว่าคนคนนะคะ ตีให้พริกแกงของเรากับพริกแกงเขียวหวานนะคะ แตกนะคะ หรือว่าละเอียดค่ะ เราก็จะคนคนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปแบบนี้เลยค่ะ และเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ตามด้วยเราก็จะเอาน้ำตาลทรายของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากเราใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคลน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 นะคะ หรือว่าเคลเคลนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายของเราจะแตกนะคะ แตกละเอียดนะคะ หรือว่าละลายนะคะ ให้น้ำตาลทรายของเราละลายไปก่อนค่ะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้แล้วเราก็จะเคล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 แบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือเพิ่มความเค็มนะคะ ความเค็มของแกงเขียวหวานของเราค่ะ ถ้าเราใส่เกลือจะดีมากค่ะ ตามด้วยเราก็จะเอาเนื้อไก่ของเราใส่ลงไปก่อนนะคะ เราเอาเนื้อไก่ของเราใส่ไปผัดลงก่อนค่ะ วันนี้เราใช้ไก่หนึ่งตัวนะคะ ทำแกงเขียวหวานค่ะ และเราก็จะนะคะเคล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 แบบนี้เลยค่ะ หรือว่าผัดผัดนะคะ ให้ไก่ของเราสุกพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนหม้อค่ะ วันนี้เราจะทำเยอะหน่อยค่ะ เราก็จะผัดผัดผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไก่ของเราจะสุกนะคะ หรือว่าสุกพอประมาณไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนหม้อค่ะ หลังจากไก่เราสุกพอประมาณแล้วเราก็จะเอาเลือดไก่ที่เราต้มแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนะคะ โคลนๆนะคะ หรือว่าโคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนให้เข้ากันเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยอร่อยค่ะ โคลนๆให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้า โคลนไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนะคะเปลี่ยนหม้อนะคะ ตามด้วยเราจะเอาหม้อแกงของเรามาวางอย่างเงี้ย เราก็จะตักใส่ก่อนนะคะ พอดีว่าเยอะเกินไปยกไม่ไหวค่ะ ตักออกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะยกเทลงไปแบบนี้เลยค่ะ ยกเทลงไปแบบนี้เลยนะคะ หลังจากเรายกเทลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำกะทิของเราลงไปค่ะ น้ำกะทิใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ยิ่งใส่น้ำกะทิเยอะยิ่งอร่อยอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยไว้ให้เขาร้อนๆค่ะ พอเริ่มร้อนแล้วเราก็จะโคลนๆนะคะ หรือว่าโคลโคลโคลแบบนี้เลยค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ และเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งเหมือนกันค่ะ เราจะนะคะเราจะปล่อยไว้จนกว่าไก่ของเราจะสุกดีนะคะ และเราค่อยใส่มะเขือทีหลังค่ะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ มือใหม่ก็สามารถหัดหรือว่าทำทานได้ค่ะ ทำทานแบบกับครอบครัวอร่อยอร่อยค่ะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ไปเรื่อยๆแบบนี้เด้อค่ะ จนกว่าไก่จะสุกเด้อค่ะนะคะ หอมหอมค่ะ หอมน้ำกะทิของเรากับพริกแกงเขียวหวานค่ะ หอมมากค่ะ หลังจากไก่สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะทำไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เยอะมากๆค่ะ พอใส่มะเขือลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเคลีเคลีเคลีนะคะ ตามด้วยใส่มะเขือพวงของเราลงไปเพิ่มอีกค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะคนคนคนแบบนี้นะคะ เราก็จะคนบ่อยๆนะคะ หรือว่าเพราะว่ากลัวมะเขือของเรานะคะ มันจะไม่โดนน้ำนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินและมันจะดำค่ะ เราก็จะคนคนคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปจนกว่ามะเขือของเราจะสุกค่ะ พอร้อนแล้วนะคะ เราก็คลีคลีคลีแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะว่ามะเขือของเรานะคะ ถ้าเราแช่น้ำเกลือแล้วค่ะ มะเขือของเราจะไม่ดำค่ะ แล้วก็อร่อยอร่อยค่ะ แต่ถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือมะเขือของเราจะดำมากๆค่ะ เวลาเราต้มหรือว่าทำอะไรก็ตามค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มเกลือลงไปอีกนิดนึงค่ะ พอดีว่าจืดนิดนึงเราชิมดูเราก็จะเพิ่มเกลือลงไปค่ะ พอเพิ่มเกลือลงไปแล้วเราก็จะโคลีโคลีรสชาติก็ได้พอดีเป๊ะเลยค่ะ เราก็จะคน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 นะคะ จนกว่ามะเขือของเราจะสุกนะคะ เพราะว่ามะเขือของเราจะสุกยากนิดนึงค่ะ เพราะว่ามะเขือมันจะแข็งนะคะ มันก็เลยสุกยากค่ะ หลังจากนี้ก็มะเขือของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็คลีคลีตามด้วยนะคะโรยหน้าด้วยพริกจินดาของเราค่ะ เพิ่มสีสันด้วยความเผ็ดนะคะ เราใส่ลงไปแล้วเราก็จะเคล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 แบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะตามหลังมาใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ใบโหระพาไม่เยอะนะคะ เราใส่นิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็โคลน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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนๆนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟเตรียมจานเลยจ้า ตักแกงเขียวหวานลงเลยค่ะ กินกับขนมเส้นแซ่บแซ่บค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อให้กำให้กำลังใจนะคะ ทำคลิปต่อไปนะคะ และก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ กับช่องยูไนท์ก็อร่อยได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แกงเขียวหวานน่าทานมากๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยค่ะ